สวัสดีครับทุกๆคนครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา ให้อาหาร งัวนะครับอาหารเม็ดนะครับนี่ครับในตามรูปภาพนี้เลยนะครับนี่ครับ อาหาร ที่ผมจะให้ก็คือเป็นอาหาร กบนะครับนี่ครับนี่ครับ จริงอาหารกบนี่ กลิ่นแรงมากเลยครับจะมีอีก ยี่ห้อหนึ่งครับเม็ดดำๆมีหลายยี่ห้อนะครับ ให้ พี่น้องครับเลือกซื้อ เม็ดที่มันสีดำๆนะครับแล้วก็มันมันมันมากนะครับกลิ่นแรงๆเวลาเราจับนี่ครับมันจะมีคราบมันนะครับเนี่ย อันนี้ผมคิดว่า ไม่มันเท่าไหร่ครับมันจะมีอีกยี่ห้อนึงครับมันกว่านี้ ที่ผมซื้อมานะครับ นี่ครับเวลาโดนน้ำอะไรครับ มันจะกลิ่นแรงแล้วก็ทำให้ งัว อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับนี่ครับ ให้ไปกินทุกวันนะครับ นี่ครับไม่ต้องให้เยอะนะครับอันนี้ผมซื้อ แบบกิโลมานะครับถ้าใคร ชอบให้เยอะก็ให้เป็นกระสอบนะครับ เนี่ยกินเลยครับ ตอนเช้า กินดีมากเลยครับ หัวอาหารนะครับไม่ว่าหัวอาหาร แบบไหนครับก็ เหมือนกันนะครับปลา อาหารงัวนะครับ หมู แต่ผมว่า อาหารที่ กินแรงที่สุดนะครับ ก็คืออาหารกบนะครับอาหารกบอาหารปลาดุกนะครับเพราะว่าอาหารกบปลาดุกนี่ เวลาเรามาให้ปลาดุกให้กบนี่โตไวมากเลยครับเอามาให้ปลานิลปลานิลก็โตไวนะครับ นี่ครับ นี่ครับกินดีมากเลยครับ แป๊บเดียวหมด ครับ เห็บก็เยอะนะครับนี่ครับเห็บเห็บงัวไม่ได้ฉีดยาเห็บ งัวนะครับ เดี๋ยวมันโดนแดดก็หลุดออกหมดนะครับ นี่ครับให้ไปกินวันละเท่านี้นะครับแล้วก็ ก็ให้หญ้าด้วยครับไม่ใช่ว่าหัวอาหารอย่างเดียวนะครับ ก็ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ สองกรัมพอนะครับต้องให้เป็นเยอะนะครับ นี่ครับ หรือถ้าใครไม่กินนะครับ ให้ผสมกากน้ำตาลนะครับเท ผสม ใส่เม็ดอาหารนะครับถ้ามันไม่กินนะครับแรกๆมันอาจจะไม่กินครับ แล้วก็เอาหญ้านะครับต่อไป หญ้าที่ผมเกี่ยวมาครับผมมีหญ้า อันนี้ผมเกี่ยวมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ไว้ให้วัวผมกินนะครับหญ้าก็มีแก่บ้างอ่อนมากนะครับ ปะปนกันไป หน้านี้ ไม่มีหญ้าครับหญ้าธรรมชาตินะครับหญ้าผมไม่ได้ปลูก นี่ครับ นี่ครับ กินดีมากเลย นี่ครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ผสมกากน้ำตาลนะครับถ้ามากินมันหมดผสมกากน้ำตาล แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงก็คนๆให้เข้ากันครับ กินดีมากเหมือนกันนะครับ จะเพราะว่า กากน้ำตาลจะมี รสชาติที่หอมนะครับ นี่ครับ นี่ตัวผู้ครับ นี่ครับ พอมาดูกากน้ำตาลผมนะครับ นี่ผมซื้อมาเป็นแกลลอนเลยครับ ไว้ให้งัวผมกินนะครับ นี่คือกากน้ำตาลครับ ถ้างัวใครผอมนะครับไม่ค่อยกินหญ้า ก็อันนี้นะครับ ให้งัวกินนะ แต่ว่าหัวอาหารนะครับก็ผสมกากน้ำตาลนะ เดี๋ยวผมเทให้ดูนะครับ ผสมให้ดูนี่ ใส่ไปนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ ผสมน้ำนะครับ นี่น้ำ ผสมน้ำใส่ครับเพราะว่ากากน้ำตาล มันเหนียวครับ เอาไม้อะไรขึ้นคนครับคนๆให้เข้ากัน ครับคน อีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเลียกินให้หมดเลยครับดู นะครับอืม วิธีนี้ครับ ก็เอาให้มันกินเลยครับรับรองอ้วนท้วนสมบูรณ์แน่ครับ ครับ เห็นไหมครับ กินหญ้าดีครับไม่เลือกหญ้าครับ จริงงัวนะครับบางตัวหญ้าแก่ๆไม่ได้ไม่กินนะครับจะกินแต่หญ้าเขียวๆอ่อนๆนะครับ กากน้ำตาลผม ว่าหัวอาหารนี่บำรุงให้มัน กิน หญ้าเยอะนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือที่เลี้ยงวัวนะครับให้อุดมสมบูรณ์ อ้วนท้วนนะครับ กินหญ้าดี หรือว่าใครมี งบน้อยครับก็ซื้อเฉพาะกากน้ำตาลให้มันก็ได้นะครับ อาหารก็เว้นวันก็ได้นะครับ ก็เราก็ได้ทั้งให้ปลากินนะครับ ให้ปลากินให้ วัวกินนะครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับ